ปัญหาของวันนี้นะ ตอนเดินจงกรมขณะก้าวเท้าไปด้านหน้าช้าๆเห็น อาการเคลื่อนหนัก ที่ฝ่าเท้า บางครั้งให้ความรู้สึก ยวบยาบ เหมือนละลอกคลื่นขณะ เดิน จนรู้สึกมึนหัว ขอคำ ชี้แนะและวิธีแก้ไขเจ้าค่ะ อันนี้มันเป็นอาการของสมาธินะ เป็นอาการของสมาธิ เรา เดินแล้วมันเกิดอาการ เนิบนาบนะเกิดอาการยวบยาบเนี่ย เป็น อาการของสมาธิทำไปทำไป สมาธิเกิดจากการเดินนะ คราวนี้ เราจะแก้ไขอย่างไรอ่ะ คือ การแก้ไขเนี่ยแก้ไขโดยการเข้าไปใส่ใจให้ชัดเจนนะ ใส่ใจให้ชัดเจน แล้วก็ ที่ เกิดสมาธิเนี่ยเพราะมองไม่ชัดเจน เห็นไม่ชัดเจน เห็นอาการก้าวไม่ชัดเจนเห็นอาการเคลื่อนไม่ชัดเจน เห็นการกระทบไม่ชัดเจน ถ้าเราใส่ใจชัดเจนเนี่ย อาการนี้ก็จะหมดไปเองนะ แล้วก็ วิธีแก้ไขก็คือแก้ไขด้วย ให้ อิริยาบถ สองอิริยาบถเนี่ยขาดจากกัน อาการก้าวกับอาการเคลื่อนเนี่ยนะ ให้ อาการสองอาการขาดจากกัน ก้าวเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเคลื่อน หยุดนิ่งๆก่อน จากนั้นจึงเริ่มเคลื่อน เคลื่อนไปให้สุด หยุดก่อนอย่าเพิ่งก้าวเนี่ย ส่วนมากอีตอนเป็นสมาธิเนี่ยอาการสองอาการนี้มันจะปนกัน ก้าว แล้วเคลื่อนยังไม่ทันสุดเนี่ยนะ ก็อาการก้าวท่าใหม่ก็มารออยู่เนี่ย มันก็เลยเกิดอาการโคลงเคลงนะอาการ ยวบยาบเนี่ย คราวนี้ถ้าเรามองให้ชัดเจน ใส่ใจในอาการก้าวอาการเหวี่ยงเท้าให้ชัดเจน พอเท้าเหวี่ยงไปวางแล้วหยุด ยืนทรงตัวให้มั่นคงก่อน แล้วเคลื่อนกายไปข้างหน้าดูอาการเคลื่อนให้ชัดเจน เคลื่อนไปจนสุดหยุดก่อนเนี่ย แล้วก็ก้าวเท้าใหม่เนี่ยถ้าทำแบบนี้ได้ อาการนี้ก็จะหายไปเนี่ย หรือใส่ใจมองไปที่ความรู้สึกนะ มองเข้าไปในความรู้สึก มีความรู้สึกอย่างไรอ่ะ ไอ้ความรู้สึกยวบยาบยวบยาบนั้นนั่นแหละมองเข้าไปในความรู้สึกนั้น แต่ก็มองยากนะมองเข้าไปในความรู้สึกเนี่ยมองได้ยาก เพราะมันไม่ชัดเจนนะ ไปแก้ด้วยอาการชัดเจนก็แล้วกันนะพอชัดเจนแล้วเดี๋ยวก็หายเองเนี่ย หรือ มันไม่ยอมหายจะทำแบบไหนอ่ะ เมื่อมันไม่ยอมหายเนี่ย เรา ยืนนิ่งๆนะ แล้วก็ ตอนก้าวเท้าเนี่ย กระแทกเท้าลงไปแรงๆนะ ยกเท้าขึ้นแล้วก็กระแทกลงไปบนพื้นให้มันแรง พอกระแทกลงไปแรงๆเนี่ยสมาธิมันก็หลุดนะ พอสมาธิหลุดคราวนี้ก็จะเริ่มชัดเจนพอชัดเจนแล้ว อาการนี้ก็จะหายไป ขณะเดินใส่ใจการเดินอยู่ มีความคิด เป็นเรื่อง เข้ามา พอรู้ว่าเป็นความคิดก็ทิ้งเรื่อง ไม่ใส่ใจแล้ว มาอยู่กับ การเดินต่อไป ทำถูกหรือไม่ ก็ ถ้าจะให้ถูกจริงๆเนี่ยเป้าหมายของเราก็คือความคิดเนี่ย เรามาเดินจงกรมกันทั้งวันนะมาใส่ใจการก้าวการเคลื่อน มาใส่ใจไปทั่วตัวเนี่ย กันทั้งวันเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไร ทำไปก็เพื่อให้สตินั้นว่องไว ทำไปก็เพื่อให้โยนิโสมนสิการของเราเนี่ยมีความชำนาญ สติว่องไวเอาไปทำอะไร โยนิโสมนสิการมีความชำนาญเอาไปทำอะไร เอาไปดูใจคิดตัวนี้นี่เอง เดินไปแล้ว ใจคิดเนี่ยนะ เวลาเดินเนี่ย เราดูการก้าวการเคลื่อนไปด้วยแล้วคอยมองความคิดไปด้วยนะ โดยทำความรู้สึกว่าขณะเราใส่ใจการก้าวการเคลื่อนเนี่ยเดี๋ยวความคิดจะเกิดขึ้นแก่ตัวเราแน่นอน ความคิดจะแวบไปแวบมานะ แวบไปหาเรื่องต่างๆแวบไปหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย เราเพียงแค่เห็นความคิดนั้น แวบไปเท่านั้นก็เพียงพอนะ คือถ้าเราตั้งใจมองดูนะ มองดูความคิดเนี่ยมองดูความคิดที่แวบไปแวบไปแวบไปเนี่ย ถ้าเรา ดูตรงนี้ทันเนี่ย เป้าหมายก็คือทันเนี่ยทันความคิดตรงนี้นะ เราต้องการจะรู้ทันความคิดตรงนี้ นั่งก็ทำเช่นเดียวกัน ความคิดเกิดขึ้นในระหว่างดูลมเข้าออก ก็ทิ้งเรื่อง ราวที่คิด มาอยู่กับ ลมเข้าออกต่อไป ไม่เห็นจิตแวบ ไม่รู้ ตอนมีเรื่องราวของความคิดเข้ามายังไม่เรียกว่าเห็นจิต ควรทำอย่างไร ก็คือ ดูแบบเฝ้ามองเลยนะ เพราะว่าจิตคิดเนี่ยมันมองยากนะถ้าเราไม่เฝ้ามองกันจริงๆเนี่ยมองไม่เห็นนะ เวลาดูจิตเนี่ย ต้องอาศัยดูสองประการ ใน โกสัมพีสูตรเนี่ยท่านให้ดูแบบชำเลืองมองนะ แบบชำเลืองมอง ชำเลืองมองอย่างไรก็คือ แม่โคชำเลืองมองลูกโค แม่โคเนี่ยพาลูกโคไปกินหญ้า แม่โคไปถึงลานหญ้าที่กินหญ้าแม่โคก็กินหญ้า ต้อง กินหญ้าให้ตัวเองอิ่มก่อน แต่ระหว่างกินหญ้าเนี่ย แม่โคก็ชำเลืองมองดูลูกเป็นระยะระยะ ไม่ให้คลาดสายตา เล็มหญ้าไปด้วยชำเลืองมองลูกไปด้วย ถ้าไม่ชำเลืองมองลูกเดี๋ยวลูกก็จะเกิดอันตราย งั้นแม่โคก็จึงชำเลืองมองดูลูกเป็นระยะระยะ การดูจิตก็เหมือนกันเนี่ย เหมือนกับการดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะ ดูแบบชำเลืองมองเนี่ยนะ ก็คือ เราดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยเหมือนกับแม่โคกำลังเล็มหญ้า แล้วก็ พอจิตแวบ จิตคิดเนี่ย หมายถึงลูกโคกำลังจะเกิดอันตราย แม่โคทำอย่างไรอ่ะ แม่โคก็ ชำเลืองมองดูนะ ชำเลืองมองดูลูก ก็คือ ขณะใส่ใจลมหายใจเข้าออกเนี่ยพอจิตแวบก็ มองดูจิต พอจิตแวบก็มองดูจิต แต่ สติของเราเนี่ยกำลังมันอ่อนมันมองไม่ทัน มองไม่ทันจะทำอย่างไรอ่ะ เมื่อมองไม่ทันต้องทำอย่างนี้ ดูลมหายใจเข้าออกด้วยแล้วคอยมองดูจิตว่ามันจะคิดตอนไหนด้วย ทำความรู้สึกไว้เลยว่าจิตมันจะคิดตอนไหนเนี่ยเราจะเฝ้ามองมันเลยมองตั้งแต่มันยังไม่คิด ใจอยู่กับลมเข้าออกแล้วคอยมองดูว่าเดี๋ยวจิตคิด เดี๋ยวจิตมันจะคิด เราจะคอยมองมันเนี่ย ก็เฝ้ามองมันแบบนี้ พอมองไปสักพักหนึ่งจิตมันก็จะแวบพอแวบปั๊บมันเห็นของมันเองเลย การเดินจงกรมก็เหมือนกันเนี่ย ใส่ใจการก้าวการเคลื่อนแล้วคอยมองดูด้วยว่าจิตมันจะคิดเดี๋ยวมันจะแวบไป พอจิตคิดมันเห็นของมันเองเนี่ย ถ้าเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นถูกใช้ได้นะ ทั้งเดินทั้งนั่งจิตมีโอกาสคิดอยู่ตลอดเวลาเรามีหน้าที่ใส่ใจดูนะ ตามดูตามรู้ตามสังเกตตามใส่ใจนะสี่เหมือนตอนในห้องปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นนะ เราไม่สามารถจะกระทำได้นะ มันรู้ได้เท่าไรก็ รู้เท่านั้นก็พอได้สติปัฏฐานข้อไหนก็เอาแค่ข้อนั้นพอนะ เรา มุ่งแค่ใส่ใจมองเห็นการก้าวการเคลื่อนการก้าวการเคลื่อนก็พอนะ ยังไม่เข้าใจ การสังเกต ไปที่ศีรษะใบหน้าไหล่แขนขา ดูอาการของ